วัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดวิดีโอเฮ็ดกับข้าวครั้งแรกเด้อค่ะ แกงปลาช่อนใส่ผักอีโฮมเด้อค่ะ ตอนแรกใส่ปลาลงไป สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะ ใส่ปลาลงไปก่อน เพราะว่าปลามันโตใหญ่ค่ะ อันนี้มาหั่นผักเด้อค่ะ ต่อมาก็มาล้างจานถ่า ล้างหม้อถ่า นี่เด้อค่ะ ผักอีโฮมแล้วก็ผักชีลาว หั่นแล้วก็ล้างแล้วค่ะ ต่อมาก็มาใส่ปลาแดกลงไปเด้อค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป แล้วก็ซิมเบิ่ง ต่อมาน้องหิวข้าวเลยค่ะ ก็เลยสิมาทอดไข่ให้น้อง ถ่าอันปลาแล้วก็อันนั้นน้ำเดือดเด้อค่ะ ต่อมาก็เฮาก็มาใส่ผักอีโฮมลงไปเด้อค่ะ นี่ไข่ดาวสุกแล้ว เฮาก็ตักเอาใส่ถ้วยเลย ก็ไปใส่ซอส แล้วก็เอาไปให้น้อง ต่อมาเฮาก็มาใส่ผักชีลาว แล้วก็คนๆ แล้วก็ตักใส่ถ้วย ตักเอาต่อน เอาผัก แล้วก็เอาน้ำเด้อค่ะ แล้วก็สิเอาไปให้พ่อซิมเด้อค่ะ
โอ้ แซ่บ นัวดี เยี่ยม